สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหวัง 789 นะคะ ช่องนี้แบ่งปันความรวยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากผลหวยลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 3 เดือนตุลาคมออกแล้วนะคะ ใครโชคดีบ้างนะคะ แอดขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่โชคดีนะคะ สำหรับสูตรที่แอดแบ่งปันไว้นะคะ ก็เดินดีนะคะ ผลของหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 3 เดือนตุลาคมนะคะ เลขที่ออกได้แก่ 3 ตัวบน 749 2 ตัวล่าง 97 นะคะ สำหรับสูตรที่ 2 สูตรประจำของเราก็เข้านะคะ 94 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็ตัวกัน 79 ด้วยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ติดตามแนวทางที่แอดแบ่งปันนะคะ สำหรับงวดวันพุธนี้นะคะ ไปดูกันเลย สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 5 เดือนตุลาคมนี้นะคะ แอดก็ได้คำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสูตรที่ 1 นะคะ ผลคำนวณที่ได้ได้แก่ 901 789 นะคะ ต่อไปไปดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 คือสูตรบวกลบแต้มนะคะ แอดก็ได้คำนวณไว้ให้แล้วนะคะ สูตรที่ 2 คำนวณแล้วจะได้ทั้งหมด 8 ชุดตัวเลขดังนี้นะคะ 40 48 98 96 95 93 70 และ 78 นะคะ สำหรับสูตรที่ 2 ของเราก็จะต้องมีตัวแปลงหรือตัวกันนะคะ สำหรับตัวกันได้แก่ 49 92 43 76 90 และ 73 นะคะ สูตรที่ 2 ของเราเข้าบ่อยเดินดีนะคะ ติดตามกันต่อไปได้นะคะ ต่อไปไปดูสูตรที่ 3 ค่ะ สูตรที่ 3 ผลที่คำนวณได้ได้แก่ 538 858 เลขซ้ำในชุดเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะตัดเฉพาะชุดตัวเลขไปลงทุนก็ได้ก็ 538 นะคะ ลงทุนกัน ส่วนที่ซ้ำเราก็ตัดออกได้นะคะ หรือถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ระวังด้วยนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 5 นี้นะคะ แอดก็ขอฝากท่านสมาชิกไว้นะคะ เพื่อเป็นทางเลือกนะคะ ในการลงทุนของทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยกันนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ